แม่นเหรอแคม
มันใช่ไหมนี่เส
เอาอีก เอาจิบหาย
เอาไปติดใส่เจ้าตัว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 ติด
ติดใส่งาก็ได้เอาไปติดใส่งาก็ได้
ตัวติดก็ได้เออเดี๋ยวติด
บ่ได้ว่านางพายน้ำหมูยังอ่าน
แค่แค่ว่าต้องก็ถือแต่ถือเออผมจะถามก่อนแม่มื้อนี้ว่าอะไรครับพิเศษอะไรมื้อนี้
บ่บ่บ่ติดแล้วติดแล้ว โอ้กับสิมีพี่น้องมาครับจะพิเศษแหน่จักหน่อยพี่น้องทั้งหงฟ้ามหาราช
สายสายสายพี่น้องทางใด สายทาง
แล้วก็ ธิดานาวานครเมืองเลย
โอ้มาแต่สอง
สองทีมครับ
จังหวัดสองทีม
สิไปแข่งมือนี่นะ
ของท่านเซนะครับเป็นหนึ่งทีมแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับของผมบ่บ่บ่รวมเอาดอกอันนั้นเอาแล้ว
โอ้ยผู้หนึงก็นับ
เอาลงเลยครับลงเลยลงเลยเอ็กเอ็ก
ผู้หนึงก็นับเป็นทีมเลยดิ
จัดเลยจัดเลย ไปไปพากันลงเลย
โอ้
ชุดแรกลงไปก่อนสี่สิบห้านะ
หมื่น ว้า
มื้ออื่นไปแข่งเรือสามสิบ คนหนึ่งร้อย
ว้า เจนน่ายังลงกัน <laughs> เมิดมาดิ
คนหนึ่งร้อยมื้ออื่นไปแข่งเรือสามสิบบอแมนแบ็คแบ็คขยับขึ้นมา ไอเล็กสิเอาเลยบ่ เออเอาโอเคโอเค
ใช่
บอหน้า ไอทหารแบ็คนะบอได้นั่งทหารนะปล่อยว่าง เออปล่อยว่างขยับมา
อ่า เสร็จลงลงสองทีมมันก่อน
เออ แอน ว่าสิไปว่าสิไปยืมพงฟ้าเพิ่นละอายไปว่าเพิ่นอย่างได้พร้อมพร้อมกันเลย
เพื่อน เพื่อน เพื่อนเคยมา เคยมาสนามนี้แล้วบ่นี่
ยังยังยังบ่เคยมาเพราะว่ามีแต่มีแต่ทีมน้องใหม่เป็นทีมน้องใหม่
ยังเคยมา ในไทยเนี่ยต้องนั่นจะบ่เนี่ยต้องได้ซ้อมอยู่บ่เนี่ย
บ่ซ้อมเลยปล่อยเลย
ว่ามือเออแล้วแล้วแล้วแต่สิไปเลยใต้ใต้สะพานก็เดียว
โอ้ยในไทยทานน้ำนนเนาะ ในไทยทานน้ำนน เอาตรงกลางขึ้นยังบ่ลงลงลง
โอ้นะครับ ทีมงานโอ้หล่นเหือเอา
ลงมึงเลย เอาทวนมาแน่ทวนมาแน่ทวนมาแน่ สร้างครับสร้าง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  ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
พี่เจไม่ได้โกโปรมาใส่ขึ้นหนารักเหรอ แต่งกันแล้วนะ เขามาแต่งนะโยม
ทวนไว้แน่ทวนไว้แน่ทวนไว้ทวนไว้ เดี๋ยวให้ข้าเจ้าไปก่อน ก็เยาวชนท่อกันนั่นแหละ แม่นหรอแคม
มันใช่ไหมนี่เส ก็มันเจ้าไปแข่งแล้วเขย่าเนี่ย
บ่ไปบ่ไป มือ มือบ่ถึงมือบ่ถึง เอาเอา เอาพร้อมพร้อม ฟังสัญญาณลำนั้นเลย
จุ่มลงไปครับแขนจุ่มลงไป
คุมจังหวะเลยคุมจังหวะเลย จัดระบบหายใจของร่างกายให้เรียบร้อยเลย ยาว ยาวเลยยาวเลยใจลุ่มๆใจลุ่มๆ ยืดให้ได้ยืดให้ได้ เคาะไหมเนาะ เคาะนะ เคาะ เอาอีก